พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
สาม ราชอาณาจักรกัมพูชา หนึ่ง ตำแหน่งที่ตั้ง ประเทศกัมพูชามีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพนมเปญเป็นเมืองหลวง ประเทศกัมพูชามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับประเทศไทยและประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกติดต่อกับประเทศไทย ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย สอง เศรษฐกิจ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก รายได้หลักของประเทศจึงมาจากผลผลิตทางการเกษตร พืชที่สำคัญได้แก่ ข้าวเจ้า ยางพารา พริกไทย นอกจากนี้ยังมีการทำประมง ซึ่งถือเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค สาม สังคม ประชาชนส่วนใหญ่มีเชื้อชาติเขมร และนับถือพระพุทธศาสนา ภาษาที่ใช้ในราชการคือภาษาเขมร ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศมีฐานะยากจน สี่ การเมืองการปกครอง กัมพูชามีรูปแบบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย แบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ ห้า พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ กัมพูชาในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรเขมรที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากในอดีต กัมพูชาได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ายึดครองกัมพูชาไว้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม กัมพูชาจึงตกเป็นของฝรั่งเศสอีกครั้ง ภายหลังฝรั่งเศสได้ทำสนธิสัญญากับกัมพูชา เพื่อเปลี่ยนจากสภาพเมืองขึ้นมาเป็นรัฐในอารักขาแห่งเครือจักรภพของฝรั่งเศส ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กัมพูชาจึงได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ และจัดให้มีการเลือกตั้ง โดยเจ้าสีหนุประกาศยุบสภา ประกาศใช้กฎอัยการศึก และทำการปกครองกัมพูชาโดยตรง และได้เรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส ซึ่งขณะนั้นฝรั่งเศสกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสงครามกับเวียดนามที่เดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสจึงยอมให้เอกราชแก่กัมพูชาตามคำเรียกร้องของเจ้าสีหนุ และต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กัมพูชาจึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ตามข้อตกลงในสนธิสัญญาเจนีวา